เตรียมโตเปิดจับจองเลยเด้อรถเขาใหม่มีแต่คันแหลมๆเนาะรถเขาใหม่เตรียมโต้เปิดจับจองเลยเด้อลูกค้าสนใจคันใดมาคันใดตัดขายได้เนาะมีคันมาใหม่งามๆเนีอลูกค้าเด้อมาคันใดสนใจคันใดตัดขายได้รถเขาใหม่ หนึ่งอาทิตย์พร้อมขายสในใจคันไหนถักทายเข้ามาเกิดคุณใดหนงสองมีแต่คันใหม่ๆงามๆฮะ ลดฮันดีเคลดคาเดอร์สนใจคันใดทักทายได้ยีกหนึ่งอาทิตย์พร้อมขายเลยเล่มเ่มงามเลยเนาะสนใจรัมหมักคันใดทักทายเอาเข้ามาเลย